หลวงพ่อคูณท่านมรณภาพไปหลายปีแล้วนะคะแต่ว่ายังถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมทางจิตวิญญาณสำหรับลูกศิษย์ที่เลื่อมใสศรัทธาในหลวงพ่อคูณ ช่วงหลังทั้งผ้ายันและคำสอนของหลวงพ่อคูณได้ไปปรากฏในสินค้าแบรนด์ดังระดับโลกเลยนะคะก็เลยได้เห็นการผสมผสานระหว่างพุทธศาสนาของไทยและวัฒนธรรมแบบป๊อปค่ะมีที่มาที่ไปอย่างไรไปติดตามรายงานจากคุณชลันลักษณ์จันวันเพ็ญค่ะ
ชื่อของหลวงพ่อคูณ อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่พุทธศาสนิกชนชาวไทย และแม้จะมรณภาพไปกว่า หก ปีแล้ว ชื่อเสียงและความเลื่อมใสศรัทธาต่อหลวงพ่อคูณก็ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดในปีนี้เอง ชื่อของหลวงพ่อคูณสร้างความฮือฮาอีกครั้ง เมื่อภาพและยันต์ของหลวงพ่อได้ถูกหยิบเอาไปใช้บนเสื้อแจ็คเก็ตแบรนด์ดังระดับโลกอย่างสุพรีม ทำให้พระเกจิในศาสนาพุทธแบบไทยกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมป๊อปในระดับสากลไปโดยปริยาย บุญเทิด วงศ์กาญจนรัตน์ ลูกศิษย์ที่เคยรับใช้ใกล้ชิดกับหลวงพ่อคูณเล่าว่า ความรักและความศรัทธาที่ชาวพุทธไทยและลูกศิษย์มีต่อหลวงพ่อไม่ได้เป็นเพียงเพราะความศักดิ์สิทธิ์หรืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ แต่ยังเป็นเพราะการปฏิบัติตน คำสั่งสอน ความมีเมตตา และความเป็นผู้ให้ของหลวงพ่อด้วย
หลวงพ่อคูณนี่ท่านเป็นพระนักปฏิบัติ สายวิปัสสนา แล้วก็ถือว่าท่านมีความเคร่ง ในในพระธรรมวินัย และจากการที่เขาได้มาเห็นลักษณะท่าทางการที่ท่านได้สนทนา ท่านให้คำสอน คนเขาก็จะรับเอาคำสอนของท่านเนี่ยไปปฏิบัติไปถือ แล้วหลังจากนั้น จากปากต่อปากก็เลื่องลือกันไปและต่อจากนั้นท่านก็ จะเป็นผู้ที่ มุ่งมั่นที่จะพัฒนา จะทำคุณประโยชน์ให้กับ ทุกๆแห่งที่ท่านได้ไปอยู่ไปจำพรรษาท่านก็ไม่ได้คิดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้จะมาสร้างไว้เฉพาะที่วัดที่เดียว เพราะการสร้างตรงนี้ ที่วัดแห่งเดียวเนี่ย พูดถึงว่าการที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์กับคนจำนวนมาก มันใช้ไม่ได้ ก็จะใช้เฉพาะคนที่มาวัด ดังนั้นท่านก็เลยมองเห็นคิดไกลไปนู่น ไปสร้างอาคารผู้ป่วยอีกอันหนึ่งที่ท่านมองเห็นก็คือ มองเห็นว่าสร้างอาคารเรียน โรงเรียนนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญอีกอันหนึ่ง เพราะถือว่า โรงเรียนเป็นที่สร้างคน
ภาพที่เป็นที่คุ้นตามากที่สุดภาพหนึ่ง คือภาพของหลวงพ่อคูณในท่านั่งยอง ซึ่งเป็นภาพที่ถูกนำไปใช้พิมพ์บนเสื้อแจ็คเก็ตของซูพรีมนั่นเอง บุญเทิดเล่าว่าพระเกจิสายปฏิบัติจะมีท่านั่งแตกต่างกันไปในการปฏิบัติกรรมฐาน บางรูปอาจเป็นท่านอนตะแคง หรือบางรูปอาจเป็นการนั่งขัดสมาธิ แต่สำหรับหลวงพ่อคูณแล้ว ท่าที่ทำให้เกิดสมาธิมากที่สุดคือท่านั่งยองนี้เอง และเมื่อเข้าไปปฏิบัติธรรมในป่า การนั่งเช่นนี้เป็นไปเพื่อหลบเลี่ยงพื้นดินที่เปียกชื้น หรือสัตว์เลื้อยคลานอันตรายต่างๆ และนอกจากนั้นยังสะดวกต่อการลุกยืนหรือขยับตัวด้วยเช่นกัน ในส่วนของยันต์ที่ถูกพิมพ์บนเสื้อแจ็คเก็ตของซูพรีมคู่กับภาพของหลวงพ่อคูณนั้น บุญเทิดเล่าว่าเป็นยันต์รุ่นยอดนิยมของหลวงพ่อ เชื่อกันว่าจะนำสิริมงคลมาแก่ผู้บูชาสวมใส่ รวมถึงปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆได้ ในอีกมุมหนึ่ง Thai PBS World ได้คุยกับนักวิชาการพุทธศาสนา อาจารย์สุรพจน์ทวีศักดิ์ ซึ่งได้ให้ความเห็นว่าทั้งภาพและยันต์ของหลวงพ่อคูณ หรือการทำขนมออกมาในรูปของพระเครื่องที่มีออกมาก่อนหน้านี้ หรือการนำเอาสิ่งต่างๆในวัฒนธรรมพุทธไปใส่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมป๊อปที่เข้าถึงคนหมู่มาก เป็นสิ่งที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงไปสู่สังคมประชาธิปไตยโลกวิสัย นั่นหมายความว่าคนหรือกลุ่มในสังคมมีอำนาจที่จะจัดการกับความเชื่อและผลิตสร้างวัฒนธรรมศาสนาได้เองมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงสู่การมีเสรีภาพทางศาสนาที่เคารพความหลากหลายทางความเชื่อมากขึ้นนั่นเอง
นะครับมันก็จะเป็นที่นิยมเนาะในสมัยนี้กับหลายๆแบรนด์นะครับ
ในขณะเดียวกันกูรูด้านสตรีทแฟชั่นชื่อดังของเมืองไทยอย่างอนุพงษ์
ก็คือ จริงๆมันคือการ
คุติกุล เจ้าของร้านคานิวาล
จับมือกันของทั้งสองฝ่ายเพื่อที่จะเอา
อธิบายว่าการหยิบฉวยเอาสิ่งต่างๆในวัฒนธรรมที่แตกต่างหลากหลายมาใช้บนสินค้าของซูพรีมไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่แต่อย่างใด
ตัวตนของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมารวมกันออกมา ใหม่หรือคอลเลกชันใหม่นะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่า คืออย่างนี้ครับต้องบอกว่าจริงๆแบรนด์ Supreme เองเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เขา เอ่อ เขาสนุกกับการจับเอาของที่เขามองว่ามันมันแปลกแหวกแนวหรือว่า แฟชั่นในแบบที่ Supreme อาจจะมองว่าเออมันมันมันยังไม่มีใครเคยทำมาก่อน หรือว่ามันเป็นสิ่งที่เขามองว่าเออน่าจะจับมาใส่ในคอลเลกชันของเขาอะไรเงี้ยเขาก็ไปหยิบจับมาอย่างเช่นก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เคยเอาภาษาที่เป็นพวกภาษาอาหรับภาษาอะไรต่างๆเนี่ยมาใส่ในเสื้อผ้าเขาอะไรเงี้ยต้องบอกว่าเอ่อผมก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจที่ Supreme หยิบเอา เอ่อ หลวงพ่อคูณมาใส่ในเสื้อ เพราะว่า Supreme เองเนี่ยก็เคยทีมงานของ Supreme เองก็เคยมาเมืองไทยก็เคยไปแบบหยิบจับเอาอะไรที่แบบมันเกี่ยวเนื่องกับประเทศไทยอ่ะไปใส่ในเสื้อผ้าของเขาอยู่แล้ว จริงๆเขาไม่ได้หยิบเอาในเมืองไทยอย่างเดียวนะครับ หยิบเอา หลายๆประเทศมาใส่อะไรเงี้ยครับก็เป็นวัฒนธรรมของหลายๆประเทศที่เขามองว่าเออมันแปลกแหวกแนวดีเขาก็หยิบมาใส่อะไรเงี้ยครับ
ก่อนหน้าที่เสื้อแจ็คเก็ตที่พิมพ์ภาพและยันต์ของหลวงพ่อคูณจะเปิดตัวออกมา วัดบ้านไร่เคยประกาศจะฟ้องแบรนด์สุพรีมที่ได้เอาภาพและยันต์ของหลวงพ่อไปใช้โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตจากทางวัดก่อน อย่างไรก็ดีมีตัวแทนจากทางแบรนด์ได้เข้าไปพูดคุยอธิบายถึงเจตนารมณ์กับทางวัด และได้รับอนุญาตให้ใช้ทั้งรูปและยันต์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทางแบรนด์จะบริจาคเงินทำบุญให้กับวัดบ้านไร่จำนวนหนึ่งด้วย เป็นการเสนอให้เองโดยที่ทางวัดไม่ได้มีการเรียกร้องแต่อย่างใด เสื้อแจ็คเก็ตหลวงพ่อคูณมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า Blessing Ripstop Shirt ถูกจัดทำออกมาในจำนวนจำกัดที่ หนึ่งพัน ตัวเท่านั้น โดยวางขายแล้วตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาในราคาประมาณ ห้าพัน บาท และเช่นเดียวกับสินค้าอื่นๆของสุพรีม เสื้อหลวงพ่อคูณถูกขายหมดอย่างรวดเร็ว โดยมีส่วนหนึ่งถูกนำมาขายใน resale market หรือตลาดขายต่อในราคาอย่างน้อย สองหมื่น บาท หรือประมาณ สี่ เท่าของราคาเดิม ชลันลักษณ์ จันทร์วันเพ็ญ Thai PBS World รายงาน